สวัสดีค่ะ คลิปนี้บูจะมาอธิบายเรื่องการขึ้นงานบ่าแล้วก็การลดคอของงานด้านหน้านะคะ หลังจากที่เราได้ความยาวของตัวเสื้อ เท่าที่ต้องการแล้ว ซึ่งบูอธิบายไว้ในคลิปที่แล้วนะคะ ของบูตอนนี้บูจบงานที่แถวที่ 61 จะไม่ต่อแถว A กับ B นะคะ เพราะว่าความยาวได้แล้วค่ะ งานแถวที่ 1 ก็เป็นการถักช่องธรรมดานะคะ ก็คือ Double Crochet แล้วก็ 2 โซ่ แล้วก็ Double Crochet นั่นเองค่ะ เดี๋ยวกลับมาอีกครั้งหนึ่งตอนที่ ถักแถวที่ 1 ยาวไปจนสุดปลายนี้นะคะ เดี๋ยวเรากลับมาอีกครั้งหนึ่งตอนที่เราจะขึ้นแถวที่ 2 ค่ะ เมื่อถักแถวที่ 1 ของคอหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะมาหาจุดกึ่งกลางของงานก่อนค่ะ เสร็จแล้วให้มาร์กเอาไว้นะคะ จากนั้นค่ะเราจะรู้ว่า เราจะขึ้นงานฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาณจุดไหนให้นับออกไปนะคะ อย่างของตัวสีชมพูนี้นะคะจะเป็นไซส์ L ค่ะ เราก็จะนับช่องออกไป ทั้งหมด 10 ช่องแล้วก็มาร์กเอาไว้นะคะ ด้านนี้เหมือนกันค่ะ ก็นับไป 10 ช่องแล้วมาร์กเอาไว้ จะเป็นจุดที่เราจะใช้เริ่มต้นบ่าทั้งสองข้างนะคะ ส่วนขนาด S และ M ตามแพทเทิร์นก็จะเป็น 8 ช่องค่ะ ตรงนี้คอจะแคบกว่านิดนึงนะคะ แล้วหลังจากนั้นเราก็ถักแถวที่ 2 ต่อได้เลยค่ะ เมื่อถักแถวที่ 2 ของบ่าหน้าซ้ายมาถึงจุดสุดท้ายนะคะ ก็คือช่องสุดท้ายตรงที่เรามาร์กเอาไว้ค่ะ เราจะเริ่มมีการลดช่วงคอนะคะ ให้สังเกตว่าจะมีการรวบหลักค่ะ หลักสุดท้ายนี้ เราจะทำ double crochet ค้างเอาไว้แบบนี้นะคะ รวบไปแค่ 2 ห่วงก่อน แล้วก็เหลือค้างเอาไว้ในเข็มแบบนี้ จากนั้นให้ทำ triple crochet นะคะ ก็คือการ คล้องด้าย 2 ครั้งแบบนี้ค่ะ ปักลงไปบน หลักที่เรามาร์กแล้วก็ รวบด้ายทีละ 2 ห่วงค่ะ 2 ครั้งและครั้งสุดท้ายก็รวบให้หมด ก็จะได้แบบนี้นะคะ จากนั้นก็โซ่ 3 ค่ะ แล้วพลิกกลับงาน แล้วเราก็จะขึ้นหน้า ขึ้นแถวที่ 3 นะคะ โดยที่จะข้ามหลักตรงนี้ไปนะคะ ไปลงบนโซ่ค่ะ จากนั้นก็โซ่1แล้วก็ไปลงบนหลัก จากนี้นะคะให้ดูตามแพทเทิร์นได้เลยค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้บูจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งเมื่อเรา ถักแถวที่ 7 ค่ะ เพราะว่าจะมี ความพิเศษนิดนึงนะคะ ด้วยความที่เสื้อตัวนี้บูให้มีการลาดไหล่ลงมา เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรากลับมาอีกครั้งหนึ่งตอนที่เราจะถักแถวที่ 7 ค่ะ แถวที่ 3-6 ก็ดูตามแพทเทิร์นได้เลยค่ะ กลับมาอีกครั้งค่ะ ตอนนี้บูถักแถวที่ 7 มาได้ ระยะหนึ่งแล้วนะคะ ให้สังเกตว่าท้ายแถวที่ 7 เราจะเริ่มลดความสูงของหลักลงไปค่ะ จากที่เราถักเป็น Double Crochet เราจะเปลี่ยนเป็น Half Double Crochet ตามด้วย Single Crochet และสุดท้ายปิดที่ Slip Stitch นะคะ ขนาดเล็กนี้ ขนาด S เราก็จะถักเป็นช่องปกติมา 8 ช่องค่ะ แล้วพอช่องถัดไป เราก็จะเริ่มลดให้มันลาดลงนะคะ ก็คือถักโซ่ 2 ตรงนี้ควรจะเป็น Double Crochet เราก็จะเปลี่ยนเป็น Half Double Crochet ค่ะ ก็คือพันหัวเข็มแต่รวบหมดแบบนี้นะคะ เราจะทำ Half Double Crochet 2 ช่องค่ะ โซ่ 2 แล้วก็ Half Double Crochet อีก 1 ครั้ง ตามด้วยโซ่ 2 ถัดไปจะเป็น Single Crochet ค่ะ โซ่ 2 และอีก 1 Single Crochet
แถวที่ 8 ดูในคลิปถัดไปนะคะ